สวัสดีครับ ผมนครเครื่องราง วันนี้เรามาชมสิงห์แท้ของหลวงพ่อจ้อย วัดศรีอุทุมพร จังหวัดนครสวรรค์ ว่าดูยังไงนะครับ สิงห์ตัวนี้จะเป็นสิงห์ พจ. แกะโดยช่างสมคิด มโนรมย์นะครับ สิงห์ พจ. เราดูยังไงว่าเป็น พจ. นะครับ เราพลิกมาที่ใต้ฐาน เราจะเห็นเขียนคำว่า พจ. ตัวนี้จะเป็น พจ. 8 พจ. 8 จัดสร้างในปี 2546 นะครับ จำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 100 ตน ขนาดฐานของสิงห์ พจ. จะอยู่ที่ 1 ถึง 1.5 เซนนะครับ สิงห์ พจ. รุ่นแรกจัดสร้างในปี 2538 นะครับ สิงห์ พจ. รุ่นแรกมีความแตกต่างกันที่ใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานของสิงห์ พจ. จะไม่มีตัวเลขกำกับ จะเขียนแค่ว่า พจ. นะครับ จำนวนการจัดสร้าง 100 ตัวเท่ากัน ขนาดฐานอยู่ที่ 1 เซนถึง 1.5 เซนเท่ากันนะครับ ถัดมาในปี 2539 นะครับ จะเป็น พจ. 1 สิงห์ พจ. 1 จะเริ่มมีตัวเลขกำกับไว้นะครับ จนถึงปี 50 ของการจัดสร้างสิงห์ พจ. สิงห์ พจ. ทุกรุ่นแกะโดยช่างสมคิด มโนรมย์นะครับ ท่านใดมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อจ้อย วัดศรีอุทุมพร จังหวัดนครสวรรค์ ต้องการปล่อยเช่า ผมยินดีรับเช่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีดหมอ สิงห์ พระบูชา เครื่องรางของหลวงพ่อจ้อย วัดศรีอุทุมพร จังหวัดนครสวรรค์ สามารถส่งมาทางบ้านฟ้านครเครื่องรางได้เลยครับ